안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง aespa กันกับการตอบคำถามสื่อนั่นเองในงานวันนี้ที่เป็นการเปิดตัวอัลบั้มเต็มชุดแรกของ aespa ซึ่ง armageddon เนี่ยก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ และก็มีงานเหมือนเป็นการ showcase นั่นเอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่างานนี้สื่อมาเพียบนะครับ และก็มีหนึ่งคำถามที่สื่อเนี่ยถามมายัง aespa และ aespa เนี่ยก็ตอบกลับไปอย่างมืออาชีพมากๆเลย สื่อเนี่ยต้องการนะครับพูดถึงดราม่าของ aespa กับ newjeans ที่เกิดขึ้นแล้วก็สงครามสองค่ายนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าคำถามนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบฮะกันเหมือนกันนะครับไมค์ก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ควรถามเลยเพราะว่าวันนี้เป็นงานที่จะต้องยินดีกับ aespa แต่กลับมาถามคำถามดราม่าแบบนี้ ซึ่งคำถามของสื่อเนี่ยก็เป็นการถามเกี่ยวกับการแข่งขันระหว่าง aespa กับ newjeans ในตอนนี้นั่นเอง รวมไปถึงประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ด้วยถามว่า aespa เนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามีดราม่าอะไรเกิดขึ้น ว่ามีใครเนี่ยพูดถึง aespa แบบไหนและจะเหยียบ aespa อะไรยังไงคำถามเหล่านี้นะครับถือได้ว่าเป็นคำถามที่แรงมากแล้วก็ก่อให้เกิดดราม่าง่ายสุดๆแต่คำตอบของ member จาก aespa นะครับก็ตอบกลับได้เป็นอย่างดีทำเอาแฟนๆเนี่ยประทับใจในคำตอบ และก็บอกว่า SM นั้น train เด็กมาดีมากๆกับการตอบคำถามของสื่อไม่ว่าจะเป็น aespa หรือว่าวงอื่นๆในค่ายเองก็ตาม ซึ่ง karina เนี่ยได้ตอบไว้นะครับบอกว่าพวกเราในตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับการทำอัลบั้มแล้วก็เตรียมตัวดังนั้นเลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักเท่าไหร่เลยไม่รู้ข่าวคราวเท่าไหร่แต่ว่าโฟกัสที่การทำงานสำหรับ winter เนี่ยก็ได้ตอบว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็มอบความรักให้กับอัลบั้มใหม่ของ aespa กันเยอะๆเพราะว่าตั้งใจทำมากๆและก็หวังว่าข่าวต่างๆในตอนนี้เนี่ยจะทำให้กระแสของอัลบั้มนั้นดีขึ้นกว่าเดิมดียิ่งขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้นะครับอารมณ์แบบว่าไม่ได้สนใจเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าอยากให้ทุกคนนั้นเนี่ยมาโฟกัสกับอัลบั้มใหม่หน่อยเพราะว่าเป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกแล้วก็ตั้งใจทำมากๆหวังว่าทุกอย่างทุกข่าวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะตอนนี้หรือก่อนหน้านี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่อัลบั้มโฟกัสที่ผลงานของสาวๆ aespa และพี่ใหญ่ของวงอย่าง karina เนี่ยก็ได้พูดถึงกันด้วยนะครับกับความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องราวของทั้งสองวง karina เนี่ยบอกว่าพวกเราเนี่ยเข้ากันได้ดีกับพวกเธอเราบอกพวกเธอด้วยว่าเราชอบดูการแสดงของพวกเธอและเราเข้ากันได้ดีในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันซึ่ง karina เนี่ยก็ได้บอกต่อด้วยนะครับว่าทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนี้แต่เราขอโฟกัสที่การโปรโมทของ aespa และก็ขอบคุณทุกคนที่รัก Supernova มากๆเลย ningning ก็เสริมต่อนะครับว่าฉันเนี่ยคิดว่าเราเติบโตและแข่งขันกับตัวเองมากกว่าจะแข่งขันกับคนอื่นเสมอศิลปินแต่ละคนก็มีสีสันที่แตกต่างกันไปและมีเสน่ห์เฉพาะตัวดังนั้นคุณไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบหรือแทนที่กันได้เลยมงลง aespa เลยทีนี้นะครับแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยประทับใจในคำตอบของ4สาว aespa กันมากๆเลยโดยเฉพาะคำตอบของ ningning ที่ปิดจบได้เป็นอย่างดี ศิลปินเนี่ยเขารักกันเขารู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแต่ว่าก็นั่นแหละเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆแล้วก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนสุดๆไปเลยนะครับประเด็นดราม่าของสองค่ายก็ยังไม่จบในตอนนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วหากมีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอันยอง